หือเฮ้ยตรงนี้ได้ด้วยเหรอ อือหือเรียบร้อย ตำรวจงงแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้โหมาสแตงด้วย มาสแตง2 คันอะ
สวัสดีครับ
ครับ เฮ้ยโห ทำไมโหดกันขนาดนั้นวะน่ะ
เข็มขัดด้วย
ครับผม อุ้ย
เลือดแทบหมด
จริงโดนแรงอยู่นะ
แรงแรง
แพนโอเวอร์ครับ อุ้ยทำไมรถแรงจังวะ280ว้ามาแตงยังตามไม่ทัน ขึ้นสะพานมั้งนี่อ๋อไม่ขึ้น ตำรวจไม่ขึ้น อือหือ ตำรวจไม่ขึ้นครับผมหายหมด รถอย่างแรงอ่ะ280อ่ะ
โอ้รถความเร็วตกเลย โดนทำทีเดียว
โอ้ ผมมูฟหนึ่งอัน
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยไม่เอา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 
ไม่เอาผมเอาหนึ่งอัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยวันนี้ได้
มันเป็นลูปด้วยลูปของคุณลีด้วยอ่ะ
ไม่ no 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 no
ไม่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 เอา
วันนี้แบบได้เยอะแล้ว
ผมขออันนึงก็พอแล้วฮะ
เอาเลยผมได้เยอะแล้ววันเนี้ย
อืมไว้อันหน้าอันหน้าโอเคไหม
โอเคโอเค คนไม่ค่อยทำงานดำกันแล้วเวลา
สุดยอดอ่ะ นั่นสิผมงงมากเลยเมื่อกี้ผมก็ไปขายจุดมา2 จุดเลย
ไปที่ไหนก็เจอไปที่ไหนก็ได้
แรงมากเลยอะรถคันนี้
อ้อมโลกไง เขาชอบเช็คแลนตอนเช้าเจอไปแบบเบื่อเลย
ใช่ จริงจริงครับตำรวจประเทศนี้ก็เช็คแบบสุดสุดอะ มาแตง2 คันคือดูเป็นขนมไปเลยอะเมื่อกี้ บ้าไปแล้ว คือคงรอดตลอดอะรอดแบบรอดตลอดเว
เข็มตรงนี้จะมีปัญหาไหมเนี่ย
ก็เอาไม่มาเอาดีกว่า
ไม่เดือดเนาะ
ใช่ๆเสียเวลานิดนึงดีกว่าครับ เออเขาก็เก็บใส่รถปุ๊กปิ๊กน่ารักดีนะ ผมแม่งแบบเหี้ยคามาโช <coughs> ทำไมเขาขับเก่งจังวะ โอ้ผมค้าง โอ้แล้วผมค้าง ผมว่าถ้าจะขับรถให้ดีเนี่ยคือคอมต้องไม่กระตุกเลยนะ <chuckles> เอาดีๆเลย คือคอมต้องไม่กระตุกอะ
ถ้ามีเดี๋ยวซ่อมรถแป๊บหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวผมเช็ค มี1มี2ครับ
ซ่อมรถแป๊บหนึ่งนะ
ได้นะครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะจำลายเขาไว้นะทุกคน
ยกเลย
จำลายเขาแล้วเราก็จะพยายามขับดูนะว่ามัน work กับเราไหมลองเอามาใช้ดู แต่เหินโอเวอร์เนี่ยผมไม่ได้แน่นอนอะอันหนึ่งอะ ดูหน้าเหินโอเวอร์ลำบากมากกว่าไม่ใช่ไม่ได้นะมันลำบาก พูดงี้ดีกว่า
วันนี้ได้เยอะยังอ่ะขายยาขายเงินแดงได้เยอะยัง
ได้ ได้ยาประมาณแค่20,000เองครับแล้วก็ปูนอีก40
เฮ้ยโอเคนะไม่แย่เลย
ประมาณนั้นเอง
ไม่เกมใช่ไหม
โอ้ไม่เหลือครับ เกมไปประมาณเท่าไรอะ เสียหายประมาณเกือบ20,000ได้
โอ้
ใช่ เยอะ อุ๊ยขับนิ่งมากเลยอะ ขับโคตรนิ่งอะ
เอาเลย
ขับโคตรนิ่งเลยอะ โอ้โฮทำไมขับนิ่งขนาดนั้นวะ มันมีเบรกด้วยนะ แต่เบรกนิดหนึ่ง มันอยู่ที่อะไรวะอยู่ที่อะไรอะ ผมจะสามารถขับ Luna ได้ขนาดนี้ไหม อยากให้ตำรวจมาไล่เยอะๆเลยว่ะจะได้ดูลายขับอะ ตำรวจอีกเมืองครับ ดูดิลงแบบท้องลงตลอดเวลา ใช่คุมรถดีมากอะ อยู่ที่ประสบการณ์นะ ทำไงดีวะอยากขับเก่งๆมั่งอะ ต้องขับให้เก่งๆให้ได้นะทุกคนโอเคเปล่า คือผมตั้งใจอยากจะมาดูแบบ ลายขับอะ
เลย
แต่ตำรวจไม่ไล่เลยอะ มีวิธี หนึ่งขับเก่งกินหมัดเป็นอาหารอ๋อ ผมอะผมอยากคุมรถได้ตอนเลี้ยวไม่สะบัดเว้ยเลี้ยวไม่สะบัดลงเนินหรือแบบลงเหว
ก็ไปต่อที่ตรงกลาง
<clears throat> เราต้องเริ่มฝึก เริ่มการอุ้มเอ๋อ นั่น
น่าจะตึกนู้นนะนั่นน่ะตึกนู้นมีคนตกอยู่
ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ใช่
<coughs>
ใช่ใช่ตึกนู้นตึกนู้น
ต้องชิน map ศึกษาวิธีเอาครับมีส่วนใช่เนี่ยผมอยากดู คือผมไม่เอาปูนก็ได้นะเอาปูนให้เขาก็ได้แต่แค่อยากดูว่าเขาขับหนียังไงอะไรเงี้ย
แปลกๆนี่ตึกเรา น่าตึกเราแล้วแหละ
น่าจะเราแล้วแหละ
<laughs>
<chuckles> โอ้โฮนี่คือเล่นทั้งวันเลยเหรอครับเนี่ยอยู่ทั้งวันเลยเหรอ
ก็ ไม่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆก็ ต้องทำงานโอซีครับไป
ผมตกไปตายนี่คือแบบ ขายขี้หน้าเลยนะ เรามาดูเรามาดู โอ้โฮดูดิดูเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กอะ ทำไมมันเบรกจึ๊กได้ขนาดมันอยู่ที่รถนั่นแหละถ้าเบรกขนาดนั้นน่ะ ไต่ขอบเบาๆเอาว่ะไต่เบาๆว่ะ เฮ้ยไต่เบาๆก็มาว่ะ ตำรวจงง
ตามมาอยู่
มาแล้วมาแล้ว เออใครจูนวะดีจัง รถเขาดีมากเลยเอาจริงอะ แต่พวงมาลัยน่าจะแข็งเหมือนกัน เห็นจากการเลี้ยวอะ เนี่ยเห็นเปล่าเลี้ยวเผื่อ โอ้โฮ วนขึ้นมาเจอพอดี
ยังเจอเฮ้ย
ใช่วนขึ้นมาเจอ เฮ้ยมอง เขาคว่ำแต่เขามานะ โอ้โฮโอ้โฮจักรยานเอ๊ยไม่ใช่ นี่คือเขามองหลังตลอดเวลาเปล่าเนี่ยเจ๊หลีเนี่ย เฮ้ยได้ด้วยเหรอ โอ้โฮ แบบนี้ไปไงต่อนะแบบนี้ไปไงต่อ
ชึบ ชึบปึ๊บ อ่ะฮะ
เฮ้ยอย่าบอกอื้อฮือเฮ้ยตรงนี้ได้ด้วยเหรอ อื้อฮือเรียบร้อย ตำรวจงงนะ เรียบร้อยนะ เวอร์ตรงนี้ได้ด้วย
ได
โอ้โฮต้องจำต้องจำ
้
อื้อฮือ ยอดอะจริงๆนี่คือผมไม่เอาปูนก็ได้นะอยากแค่มาดูขับอะ
เฮ้ย เอาเลย
จริงๆ
ขำ
แบบเกรงใจน่ะ
ๆแพ้อยู่คนเดียวทั้งสนสักกลิน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ลายโคตรเทพจริงต้องจำไว้อะเมื่อกี้แม่งสุดอะ สุดจัดอะ แล้วเหินลงแบบตรงรูสะพานอะ ไม่น่าล่ะทำไมลีอาชอบไปกับคุณลี คนขับคือคุณลีครับหรือที่เรียกกันว่าเจ๊หลี เป็นตำรวจของเมืองวอต ตำรวจเก่าเมืองวอต ใช่คุมแบบ คุมดีมากอะคุมดีดูดิ เลี้ยวเมื่อกี้คือแบบอื้อฮือ ดู อื้อฮือ
ไป
Let's go
เฮ้ย
ฮะ
เวละ มองไม่เห็นกองปูน
เกิดอะไรขึ้น เหมือนกันเลย
เราแป๊บนึงได้
ต้องตมใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวสลับกันตมก็ได้ครับ
ไม่เราต้องถามก่อนว่าแต้มบุญเท่าไหร่
ผม1,000อะ
ได้โอเคงั้นพร้อมกันเลย
ได้อยู่เนาะโอเคครับ
พร้อมกันเลย ไม่ขึ้นแล้วอะ กองนี้มันช้ากว่าประมาณ
อืม
2 นาทีใช่ใกล้ใกล้ละใกล้ละ
อ๋อ โอเค นึกว่าจะไม่ได้
ได้ เพราะว่า แป๊บนึงนะ
มาแล้ว
จดเวลา
โอเคครับ
โอเคจบไปฮะ
วันนี้มาทำลูปตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มากับเรียนตั้งแต่6 โมงแล้วตั้งแต่เปิดประเทศอะตั้งแต่6
โอ้โฮ
โมงครึ่ง
เราต้องทำลูปตั้งแต่นู่นใช่ไหม
เอาจริงๆไม่เชิงทำโหลดแต่ว่าไปที่ไหนก็เจอก็เลย
อ๋อจริง
ไปเรื่อยๆ
เออดีจัง
ใช่
ผมนี่ไปที่ไหนก็ไม่เจอ
ปูนเยอะมากตอนนี้ไม่รู้คนทำเงินดำไปไหนหมด
เข้ามาหาเราเปล่า คือแบบไม่หันรถหนีด้วยนะ เรียกว่าไงอะแบบไม่ได้ตั้งรถหนีไว้อะ
ตอนนี้แหละที่ผมแพ้
อื้อฮือ จำรถเขาได้เลยเหรอ
จำได้เจอบ่อย
ตามมานี่ อ้าว
เฮ้ย
ไม่ตายว่ะ
ว่ายโคตร
เขาไล่อยู่เขาก็ชอบแต่รางน้ำเนี่ย
ต่อไปเข้าวอหมอขอส้มตำสองจาน
ขออนุญาตเข้าวอหมอค่ะ
โอลิมปิกโอลิมปิก ตรงยาวป๊อปปูล่า ผ่านหน้าป๊อปปูล่า ขาวไม่สามแยกตรงนั้น เหินโรงงานเหินโรงงานเหินโรงงาน
ลงคู่
เหินอยู่โรงงานเลยอยู่โรงงาน
เปิดโรงงานเหรอ
ซ้ายหลัง ใช่ใช่ใช่หน้าโอลิมปิกโอลิมปิกโอลิมปิกหน้าโอลิมปิก ขึ้นไปทางสไป ลงหลังน้ำดูโดเรมอนน่ะ หลังขาว
ถังขาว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 แน่นอนอยู่แล้ว ตามภาพนะ
โรงพยาบาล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 
โอ้ยไม่ถึงวะ นะครับได้ไหม
กลับลงเดียวต่อตรงยาว
ต้องการให้เธอจะ
เหินใหญ่
โอ้ล่างสุดล่างสุด
เกาหลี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  น่าจะไปทางตึกเตี้ยน่าจะไปทางตึกเตี้ย ไม่เห็นเขารู้นะน่าไปตึกเตี้ยพี่
โอ้
ไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว หาแต่แถวนี้แหละ ล้อแตกล้อหนึ่ง
โอ้
ตึกเตี้ยไม่มี ใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นเจสเตอร์
ถือว่าโชคดีแล้วกันนะ
ทำเลย
พวกกูมีบอสพาโบผู้นำทัพบารมีท่านล้นเหลือจนทุกคนต้องคำนับ มือขวาคือนัวเนียคอยเก็บงานและกำชับ ส่วนมือซ้ายคือสิงโตถือปากฉลามไปตามซัดแต่ขอบก็ร้อนแรงระวังพวกมึงโดนซัดเข้าประจ่างกูวิ่งเข้าไปถือสนับและซัดเบ้า